เจริญพรญาติโยมนะครับ อาตมาก็อยู่กับพระอาจารย์สำราญนะครับอาจารย์สำราญครับทักทายญาติโยมนิดนึงครับ
สาธุสาธุเจริญพรญาติโยมชาว ผู้ใดเราผู้เรือบ่
ตอนนี้ กำลังไลฟ์ทาง Facebook อยู่
อ๋อ
เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้จะมีการเตรียมงานเนาะ เตรียมงานที่จะ กฐินพรุ่งนี้ กำหนดการกฐินเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ พรุ่งนี้
ถามอาจารย์
เดี๋ยวกำลังติดงานนี่คือวัดพระธาตุภูเพ็ก
ติดงานต้องถามอาจารย์เด่น
วัดพระธาตุภูเพ็กนะ ก็มีญาติโยมก็มาเตรียมงานกันพอสมควรเลยล่ะ นี่ มาดูนี่ กำหนดการเลย กำหนดการเลย นมัสการครับอาจารย์ครับ ไลฟ์สดให้ญาติโยมนะ
ตามสบายสบายใจเลยครับ
นี่ เขาบอกว่าขอเชิญลูกหลานศรัทธาเนี่ย มา วันนี้ทำการเจริญพระพุทธมนต์ ในช่วง 18.00 เนาะ ญาติโยมที่ต้องการจะมา ขออโหสิกรรมขอขมากรรมนะณสถานที่ ภูเพ็กวัดพระธาตุภูเพ็กนี่นะครับ ก็ตอนช่วงเย็นนี้ก็ มาร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ได้ เรา จะมี การทำบุญกฐินสามัคคี ซึ่งกฐินสามัคคีนี้ก็ จะทอดถวายวันพรุ่งนี้ คือวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2567 เวลา 09.00 น.ก็ถวายพระทหารพระภิกษุสงฆ์ 11 นาฬิกาก็พิธีทอดถวายผ้ากฐิน มีโรงทานแล้วก็คณะอาจารย์ณัฐนิตเนี่ย ซึ่งอยู่อำเภออุบลรัตน์ ก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ จัดหา โรงทานมาทอดถวาย มาช่วยดูแลญาติโยม แล้วก็เรา มีการทอดกฐินหลายที่ โดย วันพรุ่งนี้ 20 ตุลาคมนี้ก็จะทอดที่ ภูเพ็กคือที่นี่ ตำบลนาหัวบ่ออำเภอพนานิคม จังหวัดสกลนคร แล้ว วันที่ 26 ก็จะไป ทอดถวายที่จังหวัดเลย ที่สวนธรรมเพชรน้ำเอกมุตโตทัย แล้วก็วันที่ 27 ตุลาคมก็ไปจังหวัดชัยภูมิ สำนักวิมุตติธรรมโชติการามนะ แล้วหลังจากนั้นก็ จะเดินทางไปเชียงใหม่ ก็เป็นสวนธรรมไตรสิกขา บ้านแม่สายป่าเมี่ยงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้ญาติโยมก็มาเตรียมการ เรียกว่าจัดเตรียมองค์กฐิน แล้วก็ ญาติโยมก็เนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกัน ตั้งกลางเต็นท์ เนาะ แล้วก็นี่มาดู ญาติโยมก็เตรียมงานกัน มี นี่โยมอ้อม ก็มาเตรียมดีเลยดีเลยดีเลย จ้าสาธุ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์มาเอง
สาธุ <laughs> ไม่ต้องห่วง
พระสหายนั่งลงประชาสัมพันธ์เองในตัวนะครับ
นี่อาจารย์นบ
มือหนึ่งมือหนึ่ง
อาจารย์นบเดี๋ยวก็จะมีทั้ง YouTube ทั้ง
ครับ
ส่วนของ Facebook TikTok มีพร้อม
แม่เจ้าภาพกฐิน
อ๋อไม่งานเนาะ
แม่นิดใช่ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้ก็โฆษณาให้แล้ว โฆษณาให้แล้วเห็นชื่ออยู่ ว่าเป็นโยม อุปถาก
รับงานวันที่15ด้วยพระพันลูกเพิ่นก็รับเป็นเจ้าภาพอาหาร
อ๋อ 15 อ๋อ อ๋อ15ใช่ไหม 15 โอเค
ใช่วันที่ 15 พระพันรูปแหละ
พันรูปแล้วโยมไปภูเรือป่ะ ไปภูเรือด้วยป่ะ ฮะ อ้าวไปเที่ยวหน่อยสิ ไปเที่ยวน้อยไม่ไกลหรอก แค่6 ชั่วโมงกว่าเอง
กันไป
6 <laughs> ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองนะ
ไปเอานกอยู่ตรงนั้น
โอเคเอาตามสบายอันนี้ก็กองกฐินที่ญาติโยมก็มาร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ไอ้ซองภูเรืออยู่ตรงโน้นเดี๋ยวจะเอามาให้พระอาจารย์ไว้เลยพระอาจารย์มอบภาระแบบนี้ให้แล้วครับผม
ได้ จ้ะจ้ะจ้ะได้จ้ะสาธุ กำลังดู
ซองอย่างนี้ ต้องหาคน
เพราะนั้นญาติโยมที่ นี่ แนวทางที่จะ มาที่วัดวา แต่งกายก็ให้เรียบร้อย ให้สุภาพราบเรียบนะ ตามนี้เลยเพราะว่าเราต้องช่วยกัน ดูแล แนวทางการปฏิบัติ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความสำเร็จสมปรารถนา เพราะฉะนั้นการปฏิบัติบูชานี้มีผลยิ่งกว่าอามิสบูชา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดญาติโยมที่จะมา ปราสาทภูเพ็ก ขึ้นไปข้างบนก็ห้ามนำดอกไม้ธูปเทียนอาหารหรือการ ประกอบพิธีกรรมเข้าทรงบวงสรวงรำถวาย ให้กราบไหว้สวดมนต์รักษาศีลภาวนาเป็นการปฏิบัติบูชาเองนะ ส่วนเทวาลัยเสด็จย่าโสมานี่ด้านล่างก็ทำพิธีบวงสรวงได้ ไม่ห้ามแต่ห้ามทรงเจ้าเข้าทรง รำถวายได้นะ การบวงสรวงให้ขออนุญาตเจ้าอาวาสก่อนล่วงหน้า7 วันถึง15 วัน บวงสรวงเสร็จก็ลาเครื่องบวงสรวงทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็ทางวัดก็ขอพิจารณาเป็นรายๆไปเพราะว่า เวลาญาติโยมมาใช้สถานที่จะมีพวกขยะ ถ้าช่วยกันเก็บช่วยกันกวาดคนละไม้คนละมือมันก็จะสร้างความ สวยงามให้กับสถานที่ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันบำรุงรักษาปราสาทพระธาตุภูเพ็กให้เป็นโบราณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โดยเราไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลแต่เรา ต้องอาศัยความร่วมมือจากญาติโยมด้วยกัน ขวดน้ำขวดพลาสติกก็ควรจะนำเก็บกลับไปให้เรียบร้อย และเราก็จะต้องช่วยกันดูแลสอดส่อง ไม่ตัดต้นไม้หรือนำกล้วยไม้ออกมาเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมไม่ส่งเสียงดังรบกวนพระที่ปฏิบัติธรรม ใช้น้ำก็ด้วยความประหยัดเพราะตอนนี้เราขาดแคลนน้ำการปลูกสร้างอะไรให้แจ้งเจ้าอาวาสเพื่อจะขออนุญาตเนาะ นี่แหละ เพราะฉะนั้น เราก็มาดูแล สถานที่ เดี๋ยวจะพาญาติโยมไปดู สถานที่ ที่ญาติโยมมักจะมา ทำพิธีบวงสรวงกัน
เดี๋ยวให้อีกรูปนึง
หลวงพ่อมาดิ โอ้
เดี๋ยวให้อีกรูปนึงเดี๋ยวลงด้วยไม่ได้
นี่คือสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ ที่ญาติโยม มักจะมา ทำพิธีกราบไหว้กัน
อาจารย์ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือของภูเรือครับ
โอ้สาธุ
ของอเมริกา
อ๋อ
ครับ
สาธุรับไว้ก่อนเนาะ อันนี้ญาติโยมก็ตั้งใจทำบุญกันมา
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุนะ
สาธุ
ขอให้ร่ำให้รวยสาธุสาธุ
สาธุ
โอเคนี่ ญาติโยมก็ ตั้งใจทำบุญ ร่วมกฐินสามัคคี ตอนนี้อาตมาก็อยู่ที่ องค์พระแม่โสมาศรีวิกา นาคนาค เทวี ซึ่ง งานนี้ ก็ได้มีการสร้างไว้ ตั้งแต่ ช่วง ผ่านมาระยะเวลาหนึ่ง ก็จะมีญาติโยมที่ร่วมทำบุญ นี่ ก็เดี๋ยวจะให้ญาติโยมได้เห็น นี่แหละครับรายนามศรัทธาผู้รวมสร้าง อุทยานที่ประทับองค์พระแม่โสมา ศิวิกานาคนาคเทวี ประธานในการสร้างก็คือพระอธิการณรงค์ศักดิ์ทิตศิโล ผู้นำศรัทธาในการสร้าง ก็นางปิย พร พรพีรชัยวรกิจ นี่แหละก็มีญาติโยมร่วมด้วยช่วยกัน จนกระทั่งสำเร็จลุล่วงเลยดี โดยผ่านผู้อำนวยการก่อสร้างและผู้นำในการสร้างคืออาจารย์พีรพล พรพีรชัยวรกิจในช่างผู้ออกแบบโครงสร้างของโครงการผอ.ณรงค์พูนสังนะ ในช่างผู้สร้างและควบคุมการก่อสร้าง ในสิทธิพลอ่อนมั่น นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่อให้ญาติโยมที่มีศรัทธา แล้วก็มากราบไหว้ขอพรได้ นะ นี่ พาชมสถานที่ ซึ่งกุฏิที่มีพักอยู่ก็ เป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็น เส้นทางใหม่ เป็นมุมหนึ่งโยมตุ๋ย ตอนที่เรามาตอนช่วงที่เป็นพระนั้น ก็ เราพักอยู่ที่กุฏิตรงนี้เนาะ แต่ก็ยัง ไม่ได้สร้าง ส่วนนี้จนกระทั่งมาวันนี้ ญาติโยมก็มา สร้างไว้ เพิ่มเติม เป็นอาณาจักร ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น นี่พระศิวลี เจริญพรโยมจ้ะสาธุ นี่พระศิวลี สำหรับญาติโยมที่ต้องการมาร่วมบุญ ในวันทอดกฐินพรุ่งนี้ก็ 09.00 ก็ทำบุญตักบาตร และหลังจากนั้นก็ จะมีการทำพิธีทอดถวายในช่วงเวลา 11 นาฬิกา ส่วนของ งานต่อไป ในเดือนหน้านี่ งานแทนคุณบุญคุณแผ่นดิน บูรพมหากษัตริย์และถวายมหาสังฆทานอุทิศณ วัดพระธาตุภูเพ็ก อำเภอพนานิคม วันที่ 15 พฤศจิกายน จะมีครูบาอาจารย์มากันอย่างมากมายนะ ก็รอติดตามชมสาธุ